ใช่
ฮะ
ใช่
อยากได้คันนี้เนี่ย
นี่ฮาวอล
อยากได้คันนี้
ฮาวอลฮาวอลฮาวอล ฮาวอล อันนี้ดีพอล เอส ศูนย์เจ็ด นู่นนู่น
โลกตัดแมนเลย ครับ มีเวลาช่องเนี่ย
นี่นี่นี่ห้องน้ำนี่ ไปมันเขาเรียก ไปทางนี้ ไปนี่ไปนี่ เรื่องคนเข้าเยอะเนี่ย
เอาสินค้านะคะประเภทสมาร์ทโฟนนะคะรุ่นที่ขายดีแล้วก็กำลังเป็นที่นิยมในช่วงนี้มาฝากคุณลูกค้าทุกท่านกันค่ะอย่างในรุ่นของวันนี้
ฝันได้เลย
นี่รถสวยครับยี่ห้อ
เจ้าฝัน
ที ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ
เพราะว่าทุกวันนี้รถ
ราคาล้านเศษๆครับราคาล้านกว่า ดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์พร้อมพรีเมียมพร้อมพรีเมียมดูเดียว
ลองดูข้างๆเขาสิ
สวยครับสวย
ใช่ก็ คันนี้น่ะใช่เลย
สวยสวยสวย
นี่โบเชื่อป่ะ ดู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 นี่ตรงนี้ เปิดยังไงดูได้ นี่ดูนี่สิ โอ้ดูไม่ได้แม่มันใช้ไม่ได้ โอ้โห สักครั้งหนึ่งสักครั้งหนึ่งเนี่ย
ล้านหกใช่ไหม
มันมันไม่มันโอเคนะ ขอให้มันมีแบบอะไรนะลูกแม่กลัวแต่ว่าตอนนั้นแม่ซื้อรถฟอร์ดไป หาอะไรไม่ได้หรอก มีอะไรเพราะว่ามันอยู่ที่ระยอง
สวยเลยแหละสวยเลย
เราซื้อไปเดี๋ยวเราต้องมั่นใจว่ามันจะได้ไม่ต้องซ่อม
เออ
ปลาคอใหญ่นะจ้าปลาคอใหญ่เด้อ
อ่า
ไปขอให้ลูกชาย
ซื้อบักคอซื้อบักคอสองถุง
เออเอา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 ไม่ได้กินนานแล้ว
เอาไปแล้วสองถุงแต่กินไม่ได้หรอกเช็ดแขวเห็นแต่เช็ดแขวแล้ว
<laughs> เอาเราเอาถ้วยปูยัง ถั่วต้ม ถั่วต้มถั่วดินไหมขลังอ่ะขลังอ่ะ นี่นี่นี่เซ็ต ถั่วนี้ปูสักถุงหน่อย
คนเขาเป็นคนซื้อ
นี่นี่ถั่วให้ปูถุงหนึ่ง อันนี้ไก่มาไก่ให้มาได้แล้วใช่ไหม ไปมือนี่
มาเติมดอกตอนนี้ละเพิ่นของมันแพง
โอ้โอ้ใช่ <laughs> ทางไหน
กับมันไม่มีกุ้งมันหมดแล้ว
ว่า เออ ว่าได้ว่าได้ว่าได้ไม่ได้เข้าไปตลาดเลย <laughs> ข้อครับข้อ <laughs>
กุ้งเต้นไม่มีเอากุ้งนอนไปก็ได้
ไป เอากุ้งบ่
กุ้งนอน
ว่า มื้อนี้วันพระบ่
ไม่เอาไปใส่รถเราไง
อ๋อ
ใส่รถ
ว่าคือมีดอกไม้หลายแต่มันว่า
เอาไปใส่รถ
แต่ผมลืมพระลืมเจ้าแล้วล่ะ <laughs> ลืมพระลืมเจ้า
เดี๋ยว
เออลืมพระลืมเจ้าแล้ว <laughs> วันที่หนึ่งรวยวันที่หนึ่งรวย เราจะพาพี่น้องขึ้นเบื้องบรรยากาศตลาด นะสำนักงานเทศบาลอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ เมื่อกี้ก็ไปเบื้องในตลาดนี่มาแล้วก็คือเบื้องตลาดที่เป็นขายกับของกับน้ำคนแรกนะครับ นี่เป็นมีสะพานลอยผมนะครับ เอาลอยนี่ก็มันไม่เป็นหลังคาอาจจะคือคนเป็นยังไงก็เลยมีรอยขาบอะไรอย่างแต่ว่ากับบ่ลื่นนะครับเนี่ย สะอาดที่เขาจะเป็นขาบขาบของขาบกันผ้าสีขูดสีไหมครับเป็นผ้าสีไหมมั้งครับเนี่ย ร่องรอยของการ ขูดสีเก่าเพื่อเตรียมทาสีใหม่ครับ โอ้เป็นสารแน่นหนาถาวรครับ สะพานลอยข้าม ระหว่างหน้า เทศบาลตำบลโกสุมพิสัยนะครับ นี่ฝั่งนี้ขึ้นหน้าเทศบาลตำบลโกสุมพิสัยเป็นตลาด ของแรกครับ สำนักงานเทศบาลโกสุมพิสัยนะครับฝั่งนี้ครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็น ตลาดสดตลาดอย่างที่เพิ่นขาย อาหารสดใกล้ข้าวของข้าวน้ำนะครับ ครับ สมัยสายันเทศบาลอยู่แตะก่อนกะ ประมาณนี้ครับแต่ว่ายังบ่เจริญป่านนี้ ตอนนี้ก็เริ่มเจริญเริ่มพัฒนานะครับรถล่ามาสร้างกันหลายครับ ถนนเส้นนี้ ก็เป็นถนนขอนแก่นโกสุมพิสัยสารคามนะครับ อันนี้มุ่งหน้าไปเนี่ยก็ไปขอนแก่นครับ ตอนท่านี้ก็ ไปสารคามครับ ไปถึงไปถึงสี่แยกด้านหน้าเนี่ยเลี้ยวขวาไปสารคามตรงไปก็จะไปเชียงยืน เลี้ยวซ้ายก็จะไปวนอุทยานโกสัมพีครับ ตัวเรื่องกันหลายนะครับพี่น้องมาเบิ่ง ให้มาเที่ยวว่า อุทยานโกสัมพีกะ ไปซื้อ กล้วยยังไปบริจาคลิงเลยครับเด้อ ซื้อให้ลิงกินเลี้ยงลิงเนี่ย สมัยสายันรัฐบาลอยู่เป็นเด็กน้อยนักเรียนก็ไปบ่อยเลยครับเข้าไปลิงกับบ่มึนปัน ลิงกับบ่มึนบ่ดื้อนะครับ แต่ทุกมื้อผมบ่ได้เข้าไปเกือบยี่สิบปีแล้วเพราะว่าเวลามาบ้านก็บ่ได้แวะไปเข้าไปจักเทื่อครับเพราะเวลามันหน่อยบ่ได้แวะเข้าไป ก็เลยบ่ใครได้เข้าไปครับ เดี๋ยวอยู่ดีมีแห้งลำลำรวยขึ้นจักหน่อยก็ สิไป ได้เงินในท้องมากก็จะไปเลี้ยงมันอยู่ดอกครับเลี้ยงลิงอย่างเพราะว่า เกิดมาก็เห็นลิง อยู่โกสุมมาตั้งนานแล้วครับ เกิดมาก็เห็นลิงอยู่โกสุมนี่ครับวนอุทยานโกสัมพีมาตลอดครับเพราะฉะนั้นจะ เป็นความผูกพันนะครับ เดี๋ยวเรื่องรัฐบาลกับคนเกิดปีลิงพร้อมแล้วเกิดปีวอกพร้อมครับแต่เลย ถึงสโลกก็ลิงซะ <laughs> บางคนก็ที่ว่าถึงโลกก็มึนก็ลิงที่ว่าแม่นแม่นนะครับ นะพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ทั้ง สะพานลอยนะครับ ป้ายไทยพี่น้องมึงแต่เพิ่นสร้างเสร็จผมก็ไม่ขึ้นเลยนะครับเนี่ย ไม่ได้ขึ้นจักเทื่อพอมาจังได๋ครับก็จะเรียนขามข้างล่างนะครับยอมรับว่าเรียนขามข้างล่างเลยขึ้นมาเมื่อยแม่ <laughs> ขึ้นมาเมื่อยก็เลยบ่ขึ้นมาแต่ว่าขึ้นมาเราปลอดภัยเลยครับเนี่ยอยู่นี่ก็ได้ครับสบายเลยเห็นป่ะครับเนี่ย ครับเพิ่นเฮ็ดสะอาดสะอ้านนะครับ ด้านหลังก็ด้านหลังผมเนี่ยก็จะไปขอนแก่นครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะไปสารคาม สะพานลอยนี่อาจจะมี เศษอาหารนางเศษอาหารเศษกันเล็กน้อยเพราะว่ากลางมาขึ้นเล็กน้อยอาจจะมานั่งกินมาชมวิวบรรยากาศ บนถนนเส้นนี้นะครับ ที่แล้วก็อาจจะบ่ได้เก็บบ่ได้ล้างบ่ได้บ่ได้เมียนไปจักน้อยก็ แล้วสำนักงานเทศบาลเพิ่นก็จะขึ้นมาดูแลเองครับ พี่น้องมา สวยงามครับ นู่นนะครับนู่นวนอุทยานโกสัมพีป้าขนาดนะพี่น้องเห็นไหมครับ ป้าเขียวนู่นนะครับมีต้นกระเบานะครับนะครับเนี่ย ป้าขนาดนะครับนะเห็นไหมครับ ป้าขนาดนู่น เลยวัดวัดกลางโกสุมไปนะครับไปมีหลวงพ่อมิ่งเมืองโกสุมอยู่นะครับ ศาลเจ้าพ่อมิ่งเมืองศาลหลวงพ่อมิ่งเมืองครับ ป้าขนาดคือป้า วนอุทยานโกสัมพีนะครับ นี่ต้นกระเบายังเรียบร้อยครับ กะมาเลี้ยงดูปูเสือลิงกันเลยนะครับเด้อ พี่น้องนะขออนุญาต เดินทางกลับบ้านกันเพราะว่าสาวเพชร ถามทางมาแล้วครับ ป้าเดี๋ยวขออนุญาตลงไปวันนะพี่น้องเด้อ เรากลับอีกทางลุงนะครับเนี่ย